สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาซุบหน่อไม้นำแม่มิลล่า แม่มิลล่าพาซุบหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ แม่มิลล่าก็ต้มแล้วจ้ะ ต้มจืดแล้วล้างแล้วจ้ะเนาะ แม่มิลล่าสิซุบใส่ยานาง อุใส่น้ำยานางผงนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ไปครึ่งบ่วงนะจ๊ะเนาะ มันข้นนะจ๊ะเนาะ สูตรยานางผงแม่มิลล่าก็ทำไว้คลิปล่างนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าอยากเข้าไปชมนะจ๊ะเนาะ สำหรับของฝากไปเมืองนอกเมืองนานะจ๊ะ แม่มิลล่าก็สิอุ แล้วก็สิซุบ แล้วก็สิออกไปเก็บผักกาดหญ้าจักเบิดจักคราวนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ยายใส่ผักอีตู่ไปพร้อมจ้ะพี่น้อง มันค่อยหอม มันค่อยหอมนะจ๊ะเนาะ พี่น้องหลายๆ คนก็สิถามยายว่ายานางเก็บไว้ได้โดนบ่ ได้โดนอยู่จ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ใช้ได้เป็นปีนะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันนั่น เฮาตากแห้งแล้วมาเฮ็ดแล้วมันบ่ขึ้นรา มันบ่มี มันบ่ชื้นนะจ๊ะพี่น้อง เฮาสิได้ยานางสูตรเข้มข้นไว้กิน คั่วพริกแล้วๆ เตรียมซุบกันจ้ะพี่น้อง ใส่หอมเปรย์ สะระแหน่นะจ๊ะเนาะ ต้นหอม ผักหอมป้อม ยายไปเก็บผักกาดหญ้าจากเบิดกันเด้อจ้ะพี่น้อง ค่อยสิกลับมาซุบนะจ๊ะเนาะ ห่างบ้านจากประมาณโลหนึ่งนี่แหละจ้ะ ไปเก็บผักกาดหญ้านำกันจ้ะพี่น้อง เติมปลาร้าไปอีกจักหน่อยจ้ะ พี่น้อง ยายลืมขั่วงาใส่ ยายขั่วงาใส่จักนิดก่อนจ้ะ ใส่งาหอมๆ จ้ะพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บๆ นำแม่มิลล่า แม่มิลล่าซุบแล้วแล้วนะจ๊ะเนาะ ใส่ในงาหอมๆ กันจ้ะ กินกับผักกาดหญ้าแซ่บๆ นะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้กันนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า